เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับการไปเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยไม่ได้ไปเที่ยวดูแค่เมืองเก่าธรรมดาแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาจะให้ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าชม Light Up Night ที่วัดพระพายหลวงกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงของวันหยุดติดต่อกันหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวนั้นให้ความสนใจเข้าชมการประดับไฟส่องสว่างโบราณสถานบริเวณวัดพระพายหลวงนะคะก็เป็นโบราณสถานชั้นนอกของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัยนั้นจัดขึ้นค่ะโดยได้มีการจัดประดับไฟส่องสว่างโบราณสถานบริเวณวัดพระพายหลวงนะคะก็อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี้เขาก็มีการจุดตะคันนับพันดวงบริเวณจุดสำคัญของโบราณสถานแล้วก็แสงไฟหลากสีส่องไปยังโบราณสถานด้วยประกอบเสียงดนตรีบรรเลงสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเข้าชมแล้วก็เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยในช่วงของวันหยุดยาวค่ะ
วัดพระพายหลวงค่ะตั้งอยู่ใกล้ประตูเมืองด้านทิศเหนือเป็นโบราณสถานเก่าแก่และมีความสำคัญมากต่อประวัติศาสตร์ค่ะเพราะมีสิ่งก่อสร้างในรูปแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมตั้งแต่ยุคเริ่มแรกของเมืองสุโขทัยและก่อสร้างเพิ่มเติมสืบต่อกันมาจนถึงสุโขทัยตอนปลายโบราณสถานแบบเก่าแก่สุดเป็นปราสาทแบบเขมรสามองค์ปัจจุบันค่ะพังทลายลงเหลือเพียงฐานสององค์และเหลือที่สมบูรณ์เพียงองค์ด้านทิศเหนือมีลวดลายปูนปั้นประดับเล่าเรื่องตามพุทธประวัติเหมือนปราสาทที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีและปราสาทปาลิไลในเมืองหลวงในเมืองนครหลวงของเขมรค่ะ
สำหรับกิจกรรมประดับไฟส่องสว่างโบราณสถานหรือว่า Light Up Night นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดสุโขทัยโดยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัยก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีกในช่วงของวันหยุดยาวแล้วก็ในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนสถานที่ประดับไฟส่องสว่างโบราณสถานบริเวณโบราณสถานที่สำคัญแล้วก็มีความสวยงามในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในโอกาสต่อไปค่ะ